CordyPlus
วันนี้เรามีกูรูด้านสุขภาพค่ะ จะมาแนะนำให้คู่ชีวิตมีสุขภาพดีแล้วก็ใช้ชีวิตครองคู่อยู่กับเราไปได้นานๆนะคะ ขอต้อนรับอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชค่ะ สวัสดีค่ะ
你好สวัสดีครับ 你好你好ครับ
หนีห่าวค่ะ ทำยังไงดีล่ะคะอาจารย์วิโรจน์ให้คู่ชีวิตอยู่กับเราไปได้นานๆ แต่เท่าที่ปุ้ยเห็นเนี่ย ปุ้ยขออนุญาตถามอายุอาจารย์วิโรจน์ได้ไหมคะปุ้ยเห็นอาจารย์มาตั้งนานแล้ว
หกสิบเจ็ดครับ หกสิบเจ็ดแล้วแล้วเมื่อกี้บอกว่าคู่ชีวิตอยู่กันไปนานๆใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยอายุไขของมนุษย์เราจะยาวขึ้น
ค่ะ
เขาว่าไปถึงแปดสิบเจ็ดนะหกสิบเจ็ดกับแปดสิบเจ็ดก็อีกยี่สิบปี
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติอาจารย์วิโรจน์มีคู่ผัวตัวเมีย
ค่ะ
ก็ต้องครองกันไปอีกยี่สิบปีนะ
ค่ะ
และยี่สิบปีเนี่ยไปยังไง
นั่นน่ะสิคะ
ต้องดูแลสุขภาพดีๆเลยนะครับ
เหมือนอาจารย์วิโรจน์เพราะปุ้ยเห็นอาจารย์วิโรจน์ดูท่าทางสุขภาพอาจารย์จะดีมาก
ตอนที่เห็นตอนนี้นะ
ค่ะ
กับตอนที่สองปีที่แล้วไม่ใช่นะ
อ้าวเหรอคะ
สองปีที่แล้วอยู่ดีๆอาปุ้ยเอ้ยบอลักเลยหมดแรงหมดแรงไปเฉยๆ
อืม
ก็ไปหาหมอหมอก็ไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นอะไรเลยเนาะแต่มันหมดแรงเพราะว่ามันถึงวัยแล้วไง
ค่ะ ค่ะ อืม
อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเรื่องที่หนีไม่พ้น
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเคยทำงานเวลาแปดชั่วโมงก็เหลือวันละสามชั่วโมง
อืม อืม
แล้วก็ไม่กล้าออกไปไหนนะปุ้ยนะ
อืม
มันไม่มีแรง
ค่ะ
ทัวร์ยังไม่กล้าไปเลย
ค่ะ
เวลาจะมาถ่ายรายการก็ไม่กล้าขับรถมาเองนะ
อืม ค่ะ
ต้องนั่งแท็กซี่มา
ค่ะ
กลัวขับขับแล้วไปวูบลงไปตรงไหนอ่ะเออไม่ไหวแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือชอบร้องงิ้วมากจะต้องไปร้องงิ้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ร้องอ่ะ
อ้าว
เสียงหายไป
โอ้โห
เสียงมันหายเสียงมันแบบว่ามันมันจะ
มันไม่มี
มันไม่มีไปเลย
ไม่มีกำลัง
ไม่มีกำลังไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับว่าชีวิตที่มันมีอยู่เหมือนกับไม่มีไปแล้ว
อืม
แล้วเหลือแต่ร่างกาย
ค่ะ
ที่เป็นซาก
ค่ะ
จะต้องให้ลูกหลานเนี่ยเป็นภาระต่อไปไม่มีลูกมีแต่หลานหลานเอออย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เมื่อสองปีที่แล้วใช่ไหมคะ
สอนไปแล้วแล้วก็ทำใจแล้วนะอาปุ้ยนะ
ค่ะ
อ่ะโอเคยอมละอนิจจังทุกขังอนัตตายอมไปละ
ค่ะค่ะ
อ่ะชีวิตนี้ไม่มีความสุขก็โอเคแต่ก็ไม่มีความสุขจริงๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในที่สุด
ค่ะ
แฟนๆก็มาเราโดยเฉพาะแฟนงิ้วบอกว่าอาจารย์ที่กวางเจาอะแปดสิบยังเป็นนางเอกอยู่เลย ที่ซัวเถาแปดสิบก็เป็นนางเอก
อืม อืม
และนี่หกสิบเองทำไมเป็นนางเอกไม่ได้
ค่ะ
ลุกขึ้นมาสู้เลยอาปุ้ย
ค่ะ
นี่เปิดตู้หนังสือเลย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยในนี้ก็คือเป็นตำราสมุนไพรจีนเลยนะครับคนจีนสั่งสมวิทยาการมา
อืม
ห้าพัน ปีอาจารย์แล้วก็หาเลยเอฉันจะมากินอะไรดีในนี้หาไปหามาเจอตัวหนึ่ง
ค่ะ
ถั่งเช่าเลย
ถั่งเช่า
ถั่งเช่านะครับเอออาปุ้ยฟังดีๆนะ
ค่ะค่ะ
เออคนจีนเขาแบ่งในนี้เลยนะ
ค่ะ
ว่าสมุนไพรจีนมีอยู่สามหมวดหมวดพืชหมวดสัตว์แล้วก็หมวดแร่ธาตุถั่งเช่าเนี่ยเป็นสมุนไพรตัวเดียวเท่านั้นที่ควบสองหมวดเป็นทั้งสัตว์และเป็นทั้งพืช
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะอาจารย์
ถั่งเช่าทั้งแปลว่าหนอนเช่าแปลว่าหญ้า
ค่ะ
หนาวหนอนร้อนหญ้าหน้าหนาวเป็นหนอนหน้าร้อนเขาเป็นหญ้า
อ๋อ ถั่งเช่าเนี่ยหน้าหนาวจะเป็นหนอน หน้าร้อนจะเป็นหญ้า
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังเขาเยอะมากเขาเพราะเขาควบสองหมวดไง two in one ไง
ค่ะ ค่ะ มันเป็นสายพันธุ์อะไรเหรอคะอาจารย์
ต้องเป็นสายพันธุ์ทิเบตเท่านั้น
ต้องเป็นถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตเท่านั้น
ทิเบตแล้วเขาเกิดในทิเบต
อ๋อ
เขาเกิดในทิเบตเลย
เขาช่วยอะไรเราได้บ้างคะ
ตอนที่บอกหมดแรงตอนนั้นนะขี้หนาวเข้าห้องแอร์ไม่ได้นะ
ค่ะ
มือไม้นี่เย็นไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยมือไม้เย็นแต่วันนี้ไม่เย็นละวันนี้ไม่เย็นแล้วนะแต่พอกินถั่งเช่าเข้าไปพอพอกินอุ้ย
ค่ะ อื ม
อุ่นขึ้น
อืม
อุ่นขึ้นเลยมนุษย์เราเนี่ยคนตายตัวก็จะเย็น
ค่ะ
จริงไหมมันไม่มีพลังแต่ถ้าแบบพลังเนี่ยก็จะต้องเวลาจะมาความอุ่นมันก็จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดเข้าไปที่โรงงานเลยนะ ไปดูเลยว่าอ๋อ เป็นทันสมัยเป็นโรงงานที่สามารถสกัดสาร
อืม
ไม่ได้เอาตัวถั่งเช่ามานะสกัดสกัดออกมา
ค่ะ สารที่มีประโยชน์ของถั่งเช่า
เออสกัดออกมาแล้วก็มาบรรจุเป็นแคปซูลสมัยโบราณต้องไปต้มต้องไปตุ๋นสมัยนี้ไม่ไหวแล้วอาปุ้ยเชื่อไหมก็หมายว่ากินไปสามอาทิตย์แล้วอะ
อืม อ๋อ
แรงเริ่มมาแล้วเริ่มอุ่นแล้วไง
ค่ะ
ตัวเมื่อตัวอุ่นเลยนะไม่เย็นแล้วอะพอไปถึงเสร็จปุ๊บก็เห็นลูกทัวร์เนี่ยขี่ม้าขึ้นตักซังตักซังเนี่ยจะเป็นวัดพุทธที่สูงถึง
ค่ะ ค่ะ
สี่พัน เมตรสูงมากและสวยที่สุดในโลกวัดพุทธนี้
โอ้
ขึ้นไปได้เพราะหนึ่งพลังศรัทธาสองพลังถั่งเช่านี่เลย
อืม
ว่ากินถั่งเช่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆกินนะไม่ไม่ไม่หยุดกินมาถึงประมาณสักครึ่งปีกว่า
ค่ะ ค่ะ
อาปุ้ย เสียงมา
อ่า
ไปแล้วปีหนึ่งละตอนนี้ใจก็เริ่มเริ่มกันนะเดี๋ยวจะเปิดคอนเสิร์ตละแบบคนที่ไม่เป็นอะไรนะไม่ป่วยไม่ไข้นะ
ค่ะ ค่ะ
กินเข้าไปตอนนี้แหละกินเพื่อที่จะเป็นสะสมต้นทุนสุขภาพเอาไว้
โอ
อาจารย์วิโรจน์ไงชะล่าใจไง
้ ค่ะ
ปล่อยปล่อยจนหกสิบสี่ไอ้ยาส่วนคนที่มีมีโรค
ค่ะ
นะครับอ่ะเป็นเบาหวานก็ดีเป็นคอเลสเตอรอลความดันสูงตัวนี้ดีเลยเขาจะดูแล
ค่ะ
เขาจะดูแลเลยนะครับ
อืม อืม